สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า MU นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกม MU ตัวนี้ก็เป็น MU ภาคใหม่อีกแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับมีความสมจริงขึ้นนะตัวเกมนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยนะครับตัวเกมเป็น Open World MMO อีกแล้วนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่หน้าเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมนะครับนะตอนนี้มีทั้งหมด ประมาณ 20 เซิร์ฟเวอร์นะครับผมตัวเกมเพิ่งเปิดนะครับผมจะมีโหลด patch นิดนึงนะสำหรับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอาชีพกันแล้วก็ดูภาพกราฟิกในเกมนะครับว่ามันจะคลาสสิกขนาดไหนโอ้แบบนี้มาโคตรคลาสสิกเลยนะ คือ อันนี้ Dark Knight นะครับ Dark Witch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแค่ตัวละครเฉยๆเนาะDark Knight แล้วกันนะครับแล้วก็ทำการใส่ชื่อเลยนะ ใส่ชื่อแล้วกด Start เกมนะครับ นี่ครับบรรยากาศแบบคลาสสิกมากเลยท่านผู้ชมครับแต่ว่า ตัวระบบตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็น Auto MMO เหมือนเดิมนะครับนี่ คือภาพแบบคลาสสิกมาก เดี๋ยวมันเปิดไอตัว
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center เฮ้ยภาพคือได้เลยนะ แต่เกม MU ที่ทำลงในมือถือส่วนใหญ่หลายๆภาคก็ทำดีอยู่นะครับ เนี่ย ล่ามอนสเตอร์นะครับ ได้อาวุธนะครับเอามาใส่ คือหลายๆภาคเนี่ยเขาทำดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เราจะได้อันนี้ส่วนของตัวไอเทมไหมเนี่ย คือยังไม่ได้ตีนะคือคนมันเข้ามาเยอะมากท่านผู้ชมเห็นปะ คือผู้เล่นเข้ามาเล่นกันเยอะมาก เข้ามาแบบเยอะเยอะเกินไปอ่ะเยอะเกินไปเยอะจนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือแบบเยอะเต็มไปหมด เยอะเกินแบบไม่รู้พี่จะมาทำอะไรกันเยอะแยะตรงนี้นะครับคือเกมมันเพิ่งเปิดไงและเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะเซิร์ฟเวอร์ที่20ขนาดเซิร์ฟเวอร์ที่20แล้วคนยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับนะ อ่ะเดินครับดูดิเขาแบบเดินอย่างเท่นะ คือมันเร็วได้แค่นี้ใช่ไหมมันไม่ได้เร็วไปกว่านี้แล้วใช่ไหม มาครับ อ่ะ ตีกับพวกมิโนทอร์หรืออะไรแบบนี้นะ6ตัวเลยเหรอ6ตัวเลยเอ้าแล้วมันตีตัวหนึ่งอยู่แล้วมันจะถอยไปทำ มะเขือเลเซอร์อะไรเนี่ย เราอัพ status ก่อนนะครับยังไม่ได้อัพ status เลย ก็ว่ายังไม่ตีไม่ค่อยเข้าเลย นี่ครับ ตีเข้าแบบสบายๆแล้วนะอย่าลืมกดอัพ status ด้วยนะครับอัพเองนะ status อ่ะ จะมี point ให้เราอัพนะครับ นี่ใส่อุปกรณ์สวมใส่ก่อน quest สำเร็จแล้วนะครับ EXP ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ทำการอัพ status เพิ่มเติมนะ นี่ครับ อ่ะมันเดินไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันเดินไปไหนแล้วนี่มันเดินไปไหนแล้วนี่ดูดิ คือผมว่ามันช้าไปนิดนึงนะ ตอนที่มันเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรแบบนี้นะครับนะ มันค่อนข้างช้าไปนิดนึง คิดว่าแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เปิดของเหรอ อ๋อ 0.99 เลยนะ ไม่ได้ฟรี ไม่ได้ฟรี เอาแล้วเสียงก็หายไปละ เสียงเกมมันหายไปเลยนะ เราไปกดโดนไอตัวนี้ทีเดียวนะครับ เสียงเกมหายไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ชิวๆกันไป ชิวๆกันไป ตีแบบชิวๆกันไป อ่ะ มาตีกันต่อครับ พอดีผมลองออกเข้าใหม่นะครับ เพราะว่าเสียงมันบั๊กนะ ทำไมคนอื่นมาแม่งอย่างเท่เลยทำไมชุดเขาเท่กันจัง ชุดเขาเท่กันจังล่ะ ทำไมเราไม่เท่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธกัน Equip โอเค ตีไป ตีไป คือแบบผู้เล่นมาแบบเยอะมากท่านผู้ชมครับ มันเปลี่ยน channel ได้ไหมเนี่ย โอ้คนโคตรเยอะ คือ MU Ragnarok อะไรแบบนี้นะครับ เปิดเกมใหม่หรือภาคใหม่มาเนี่ยครับ ได้รับความนิยมแบบเรื่อยๆเลยนะ เป็นเกมในตำนานหลายๆเกมเลยนะครับ เป็นอีกเกมนึงที่แบบ ผู้เล่นเยอะมากนะ เป็นแฟนเกมก็โคตรเยอะเลยนะ นี่ครับ skeleton ล่า skeleton โอเค ภาพมันคลาสสิกดีนะอันนี้ ผมชอบนะ ทางด้านภาพนะครับ ระบบเกมก็เหมือน auto MMO ทั่วไปนะครับ ไม่ได้แบบมีความลึกลับนะ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ของครับ นี่ ตอนนี้มีของใส่แล้ว อย่าลืมทำการอัพ status ตัวละครด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแกร่งนะ นี่ครับ จะได้ตีแบบสบายๆหน่อย แต่คือแบบมันรุมมาตุ้มกันมากเลย คือคนมันเยอะไปไหน คนเยอะเกินไป อาวุธเริ่มมีแบบมีทรงมีแสงมี skill มาแล้วด้วยนะ คือแบบมันรุมมาตุ้มมาก โอเค ไอ้นี่ skeleton อีก2ตัวนะครับ skeleton อีก2ตัว skeleton อีก2ตัว นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็ equip นะครับอุ้ยได้อาวุธใหม่มาว่ะ โอเค โหดขึ้นนะ อ่ะโอเครีไซเคิลได้นะครับ เราก็ได้ของมาอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทำการ add point ก่อน point เราแบบมีจำกัดนะ โอเค เดี๋ยวเราเดินออกมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูพวก เอา มันยังตีเราอยู่ พวกเมนูต่างๆนะครับ ก็จะมีเมนู up skill นะครับ แล้วก็เมนูเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับพวกไกด์ต่างๆ ในการเล่นนะครับ ในส่วนของการ craft item ต่างๆมันจะเป็นปีกหรืออะไรแบบนี้นะครับเขาก็มีไกด์นะ เนี่ย มีไกด์หมดเลยนะครับ ก็มีไกด์ให้ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก skill ต่างๆ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ตามสไตล์ MU นะ หน้าเมนูมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มี add friend นะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วนะครับ เป็นMMO แบบนี้นะครับ ก็มีหลากหลาย map นะ คือลงเป็นชั้นๆไปหรือลงเป็นจุดไปนะครับ เพราะว่าแต่ละจุดก็จะมีมอนที่แตกต่างกันไปนะครับผม ช่วงแรกก็ฟาร์ม quest กันรัวๆเลยนะครับ quest มีให้ทำอะไรก็ฟาร์มมันไปนะครับ เนี่ยเขาให้เรา teleport แล้วก็ทำการ teleport ไปเลย นะ เพื่อทำการเดิน quest ต่อ เนี่ยรับ quest นะครับ ได้ EXP ได้ของนะครับ แล้วก็ออกไปล่านะครับ ได้ของมา ดูด้วยนะครับ ว่าของที่ใช้แบบมันดีกว่าเดิมหรือเปล่า ควรใส่หรือเปล่านะครับ อื่นๆผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะ แล้วก็มีไอตัว ฟังก์ชันบอสนะครับ ก็เหมือนOpen World MMO หลายๆเกมนะครับ ที่สู้กับบอสอะไรแบบนี้นะครับ ที่เราสามารถทำการ teleport ไปสู้กับบอสได้ นะก็จะมีบอสให้เราสู้บอสก็มีหลายตัวนะ มีเป็นเลเวลไปนะครับ ไหวก็ไปตีนะครับ ไม่ไหวก็ไม่ต้องไปนะ ให้ไหวก่อนแล้วค่อยไปอะไรแบบนี้นะ ฮะ แต่ผมว่าข้อเสียคือมันช้านะ มันช้าเวลาที่เราเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง อันนี้ลองไปตีบอสดูนะครับ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ แต่ไปแล้วแหละนะครับ มันกำลังไป เนี่ย บอสอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยตีพวกนี้ต้องตีเนี่ยคนเลเวล29เพิ่งมาตีตรงนี้เอง แล้วเราเป็นใครอะมาตีตรงนี้จริงๆเราไม่ควรมานะท่านผู้ชม เราไม่ควรมานะ เรามาทำไม มันตีเข้าหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยจริงๆไปฟาร์ม quest ดีกว่านะครับ ตรงนี้ EXP มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับ EXP นะ31นะ ยังไม่ขยับเลยเนี่ย34แล้วนะครับ คือไปเล่นตาม quest ดีกว่านะครับ ได้เยอะกว่า หรือจะมาหาของก็ยังพอได้นะครับ หาพวกชุดสวมใส่หรืออะไรแบบนี้นะครับ ยังพอใช้ได้นะ แต่ว่าปั๊มยากันแบบ โอ้ยปั๊มกันมันอะ เนี่ยได้ชุดมาแล้วนะครับ จริงๆไปเล่นอันอื่นได้แล้วนะ เรามาฟาร์มเอาของนิดหน่อย นิดหน่อย พอได้นะครับ เฮ้ยแต่มันก็เป็นจุด quest เลยนี่วะตรงนี้จุด quest พอดี ตอนแรกเราเดินมาที่บอสก็คือจุด quest เลย คือมันมีมอนประเภทเดียวกันเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ โอเค เอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้นะครับ ชอบ Open World MMO หรือว่าชื่นชอบการเล่นเกม MU นะ ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ